สำหรับรายชื่อผู้เล่นเราแนะนำในส่วนของ MAELAI FC ไปแล้วนะครับส่วน Glory SC ทีม A นะครับเรามาดูว่ามีใครกันบ้างนะครับสำหรับผู้เล่นของแต่ละคนนะครับ Glory SC ทีม A ในรุ่น U12 จะมีผู้เล่นดังต่อไปนี้ครับเบอร์ 26 ผู้รักษาประตูครับ JC ครับแล้วก็เบอร์ 1 น้องตะวันนะครับเบอร์ 14 กวีนะครับเบอร์ 6 แทนคุณเบอร์ 12 น้องปลื้มเบอร์ 4 น้องเอิร์ธเบอร์ 2 น้องโตโน่เบอร์ 15 น้องภูมิเบอร์ 8 ซ็อกเกอร์ครับเบอร์ 3 ไททัน17 คีตะเบอร์ 30 ตะวัน 88 เป็นต่อเบอร์ 11 ออกัสตินครับ เอกก็คุณนะออกัสตินนะ ล่าสุดก็เพิ่งอนุบาลแพร่ไปไม่กี่วันนี้ที่ผ่านมานะครับออกัสตินนะครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับ ต้องบอกว่าบอลเด็กนี่รายการล่าสุดก็เพิ่งไม่กี่วันที่ผ่านมาครับที่เราไปโรงเรียนอนุบาลแพร่นะครับ เอาละครับวันนี้ มาดูกันครับในรูปแบบของ บอล7คนชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดแพร่นะครับ ตอนนี้ก็ อีก5นาทีก็จะเที่ยงตรงแล้วนะครับ นี่เป็นคู่ที่7ของรายการนะครับเผลอแป๊บเดียวก็คู่7แล้วนะครับ ต้องขอบคุณทุกทีมครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะ ทำให้การแข่งขันนี้ก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆได้นะครับ เริ่มครับอ้าวไปชมกันต่อเลยครับคู่ที่7ครับ ไปครับโอ้โหนี่กาดลุยเลยนะครับตอนนี้ครับ ปั๊มบอลกันทีหนึ่ง เอาแล้วครับ ลุยต่อครับ นี่ครับส่งบอลมาจับบอลได้ ไปต่อครับยิงมีจันแหลบนิดหน่อยแล้วก็เตะทิ้งไปครับ ก็รอบแรกก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ครึ่งละ12นาทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รอบแรกแล้วก็รอบ2นะครับ รอบ2นี่ก็จะเป็นของ U12 นะครับ ยิงครับติดนะครับแต่ถ้าเป็นรอบรองกับรอบชิงนี่ก็จะเป็นครึ่งละ15นาทีเต็มนะครับ แต่ว่าในรอบแรกกับรอบ2นี่ก็ครึ่งละ12กันไปก่อนนะครับ เอาละครับไปต่อครับโอ้โหในขณะที่สภาพอากาศก็มีทั้งฝนตกมีทั้งแดดออกนะครับเรียกว่าสลับกันไปพร้อมกันเลยนะครับตอนนี้นะครับ เอาละครับไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นคู่ที่7ของรายการแล้วนะครับ เอาละครับไปแล้วครับเยงไม่เยงเยงไม่เยงโอ้โหยังออกมาสกัดบอลไม่ได้นะครับ ไปต่อครับท่านผู้ชม นี่ครับส่งบอลมาเตะไปไหนก็ไม่รู้ครับโอ้โห เอาแล้วครับบอลมาแล้วครับ บอลมาแล้วครับ ลุยต่อครับนี่ครับ จับบอลได้ครับ ส่งบอลมา ออโต้นะครับเอาแย่งได้กวีติดครับโอ้โห กาวีก็ขาประจำนะ นี่ครับ เป็นนักเตะที่ ผู้บรรยายจะต้องมีสติตลอดเวลาครับเพราะเรียกผิดไม่ได้นะครับน้องกวีครับ โอ้ เอาแล้วกดดันข้างหลังอีก เอา ไปต่อครับ คือนักเตะคนอื่นเรียกผิดไม่เป็นไรครับแต่น้องกวีห้ามเรียกผิด เพราะจะทักทันที นี่ครับโอ้โห ไปต่อครับทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา เอาละครับทำอย่างไรครับอยู่กันแถวตกเส้นออก ได้ทุ่มบอลนะครับไปต่อครับกอรี่ ไปแล้วยิงเอาแล้วโอ้โห เอาแล้วครับพอได้บุกบ้างครับสำหรับแม่ลายนะครับ เตะมุมครับ จะเตะมุมโดยออโต้เบอร์10ครับ เอาละครับ ตั้งหลักครับเตะขึ้นมาโดนโมงทิ้งไป ไปต่อครับแม่ลายครับ เอาจับบอลได้ iPhone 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 โอ้โหล้มกันไปได้ฟาวครับสำหรับกอรีสี่ครับ โอ้เจ็บครับเอาไหวไหมน่าจะไหวนะครับ ไม่เป็นไรครับ ลุยต่อครับ นี่ครับ เบอร์5นะครับ เอ๊ะไม่แน่ใจว่าใครนะครับ ไม่มีใน list เลยนะครับใครรู้ช่วยบอกผมด้วยนะเบอร์5นะครับ ออกนะครับ น้องภูมิอ๋อน้องภูมิอ๋อเบอร์5นะครับแต่ในนี้บอก15นะฮะ แสดงว่า เติมผิดมาเล็กน้อยนะน่าจะเบอร์5นะครับน้องภูมินะครับโอเคขอบคุณมากครับ ออกนะครับ ออกไปก่อนแล้วนะครับ ลุยต่อครับเอาระวังครับโอ้โห นี่ครับเจงไปเลยครับออกหลังนะครับ อ้าวเป็นฟาวนะครับย้อนกลับมาได้ฟาวนะครับช็อตนี้ครับ เป็นฟาวย้อนหลังนะครับ เอาละครับฟรีคิกแบบเกือบๆทางตรงเลยนะครับ ไปครับ ยิงไปเลยครับออกหลัง ว่ากันต่อครับ นี่ครับ แม่ลาย นี่ครับ iPhone เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอายิงมีฉลับหน่อยครับ เตะมุม ไปต่อครับคืนหลังไปน้องภูมิครับเปิดยาวไปยาวไป นะครับยาวไปหน่อยครับ ไปต่อครับเตะขึ้นมาครับเก็บบอลไม่ได้ ปั๊มบอลกันลุยต่อ นี่ครับไปแล้วครับ ยิงครับโอ้โห กวดทิ้ง โอ้โหกรี๊ดเลยครับกองเชียร์ด้านหลังครับไม่ได้กรี๊ดนะเตะรอครับบอลมาหา คนดูครับ บอลมาหาคนดูเลยกรี๊ดครับ ออกัสติน ออก เตะมุมต่อ ไปต่อครับกวี ส่งมาน้องภูมิเปิดไปก็ปัดบอลไว้ก่อนเลยครับ นี่ครับรับบอลไว้ได้นะครับ เอาขว้างบอลมาเลย เอาไปแล้ว แม่ลายนี่ครับแย่งได้ครับน้องภูมิ น้องภูมิครับ ไปต่อ เอาละครับ เอาแย่งได้แย่งได้เจ๊ติดเซฟครับโอ้โหแย่งได้เลยนะครับคีตะ กวี เอา ไปต่อครับ แทนคุณ ส่งมากวี กวียิงติด เอาหวดเข้าไป ไปต่อออกัสติน ออกัสตินส่งมาจะให้แทนคุณไม่ได้ครับ ไอโฟนเอาแย่งคืนกลับมาน้องภูมิ โอ้โห รับบอลไม่ได้ครับ ขว้างบอลมา ไอโฟน เอา ติดครับ ส่งบอลมาหวดเข้าไป เอาแล้วครับไปแล้วครับ iPhone จับบอล iPhone ลุยต่อ เอา iPhone นะครับ นี่ครับ ส่งมาออกัสติน ออกัสตินคืนหลังไป เอาออกัสตินส่งมานี่ครับแทนคุณยิงไม่ได้ลุ้นอะไรครับออกหลังไปตอนนี้ยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะครับยัง0-0อยู่ครับ บอลด้านหลังช่วยเคลียร์ด้วยนะครับเดี๋ยวสับสนนะครับ iPhone ไปครับเอาแย่งได้เจ๊โอ้โหเซฟอาโหแล้วครับไม่ธรรมดาครับแม่ลายครับไม่ธรรมดาแล้วครับ ทุ่มบอลโอ้โหทุ่มไกลเลย น้องกันเปิดไปรับบอล ผู้รักษาประตูนี่ก็จะเป็นน้องเจซีนะครับ แทนคุณ ออกัสติน แทนคุณ ส่งมาลุยต่อครับกวี น้องภูมิ เอาละครับออกัสตินครับ ออกัสตินลุยขึ้นมาเปิดไปเจ๊งเอาละครับโก1-0ครับโดยหมายเลข14ครับน้องกาวีครับ 1-0 เอาละครับเอาจนได้นะครับกอรี่ครับ เอาเปลี่ยนตัวครับ ลุยต่อครับ นี่ครับ ยูโรครับส่งมา เบอร์18น้องต้นกล้านะครับ เอาละครับทำอย่างไรครับตอนนี้ต่อบอลกันไปเรื่อยๆครับ เอาอุ้ย เอาไม่เป็นไรครับ ทุ่มบอลครับอาจจะทุ่มให้ใครครับทุ่มบอลมา ลุยต่อครับ นี่ครับแทนคุณส่งมาเอาแล้วเจ๊ผ่านไป
เสื้อมันเบอร์ซ้ำกันไง มันมีอันเนี้ยเบอร์11นี่ซ็อกเกอร์แล้วนั่นก็11นั่นก็ตะวันนะ
อ๋อครับ โอเค ตอบ17หรือเปล่า17หรือเปล่า ตัวเล็กๆ17น่าจะ17หรือเปล่า เพราะมันไม่มีขีด ตรงท้ายอะครับ สนามหนึ่งหมดเวลา เป็นอันว่ากอรี่ซีทีเบนะครับก็ออกนำแม่ไหลเอซีนะครับ1-0นะครับ เอาละครับตามกันต่อครับในครึ่งหลังนะครับ ครึ่งแรกผ่านไปก็ปรากฏว่าเป็น กอรี่นำ 1-0 นะครับ เอาละครับตามกันต่อครับอีก12นาทีครับ คู่ต่อไปก็ warm up รอได้เลยนะครับ สนามที่1นี่คู่ต่อไปก็จะเป็น DJIC กับ Glory CDB ครับสนาม2นาพูนกับอาราเล่นะครับ คู่ต่อไป warm up รอได้เลยนะครับ ตามกันต่อนะครับ นี่ครับ เตะขึ้นมาครับเอาหวดเข้าไป ออก ทูบอลมาครับ อันนี้เบอร์17นี่น่าจะตะวันนะครับนี่ครับน้องตะวันครับเบอร์17ครับ เอาโอ้ยฟาวครับ เอาและใบเหลืองเลยครับ ของแม่ลายครับ เอาละครับได้เตะฟรีคิก เอาละครับดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ เตะขึ้นมาก็ปัดบอลไม่ได้ครับ เอาหวดเข้าไปครับ ออกนะครับ คุมบอลมา ตะวัน ครับ เปิดไป ออกหลัง เตะมุม จะเป็นคู่ที่7ของรายการแล้วนะครับ เอาละครับก็ติดตามกันครับ ในสนามนี้ก็จะมีด้วยกันถึง18คู่นะครับ ไปต่อครับจับบอลได้ เอาหวดยาวไปยาวไป ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครับช็อตนี้ เอาบอลมาครับโอเคครับบอลมาแล้ว เอาละครับไปต่อครับ เอา ส่งกันไปมา นี่ครับน้องตะวันครับ จริงออกหลัง เอาละครับลุยต่อครับยูโร ส่งบอลมาเอาตะวันรอโชกครับโอ้โห นี่ครับรอกดดันอยู่แล้วครับน้องตะวัน ไอโฟน เอาหวดเข้าไปครับกวี เอาละครับทำอย่างไรดีครับตอนนี้ ส่งมาติดน้องกวี กวีลองยิงออกหลัง เอาบอลมาครับบอลมาโอเค เตะขึ้นมาครับโมงไปทีหนึ่ง เอาหัวทิ้ง นี่แหละครับต้องบอกว่าวันนี้สนุกเลยนะครับ นี่เพิ่งผ่านแค่ช่วงเช้านะฮะ ยังเหลืออีกหลายคู่นะครับยังเหลืออีก11คู่นะครับในสนามนี้ครับ โอ้โหไปต่อครับ iPhone ส่งมาให้น้องกันไปที่ iPhone แย่งได้ครับ เอาส่งมาจังหวะนี้จับบอลได้โดนหัวทิ้งไปนะฮะ อุ้ย อ้าวไปเข้าด้านหลังครับฟาวครับ ก็ได้ฟรีคิกครับ เมื่อกี้นี่ ข้อมูลแก้ไขนิดนึงนะครับเบอร์ 11 ในสนามนี้ก็จะเป็นน้องซ็อกเกอร์นะครับไม่ใช่ออกัสตินนะครับเป็นน้องซ็อกเกอร์นะครับ เอาละครับ ฟรีคิกครับน้องกวีครับเปิดไปก็โดนเคลียร์ออกไปได้นะครับ หวดขึ้นมาครับน้องภูมิออกหลัง เอาบอลมาครับโอเคครับบอลมาเลย เตะขึ้นมาครับ เอาปล่อยเลยครับไปที่ JC รับบอลไปเลยครับ เอาละครับอย่าช้านะครับอย่าช้าครับเดี๋ยวโดนใบเหลืองครับ ถ่วงเวลาไม่ได้นะครับกรรมการก็จะนับในใจนะครับนับเวลาในใจนะ ถ้าเกิดว่าทุกตั้งใจถ่วงเวลานี้ก็อาจจะโดนใบเหลืองได้นะครับ นี่ครับไปแล้วครับโอ้โห สกัดออกไปโอ้ย ไหวไหมครับเอา ออกหลังครับโอ้น่าจะจังหวะปะทะกันนะครับ โอ้ยเจ็บครับเจ็บ เอาละครับปฐมพยาบาลแป๊บหนึ่งครับ โอ้ต้องบอกว่าตอนนี้นี่กอริเซียนำแค่ประตูเดียวได้คือก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ เอาละครับไปต่อครับ เอาละครับว่ากันต่อครับ กวี ออก อยากได้บุกต่อนะครับแม่ลายครับ น้องกัน ทุ่มบอลมา ลุยต่อครับนี่ครับ อย่างไงดีครับไปแล้วครับ โอ้โห ใช้ศอกไม่ได้นะครับ อ้าวเจ็บอ้าว น่าจะข้อเท้าว่าไม่แน่ใจหรือเจ็บตรงไหนนะครับ เอาละครับต้องปฐมพยาบาลกันก่อนนะครับคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้ในเวลานี้ได้เลยนะครับคู่ต่อไปสนาม1 DJRSC กับ Glory SC TB ครับสนาม2เป็นโรงเรียนบ้านนาคูนกับอาราเล่อะคาเดมี่ครับขอให้ทั้งสี่ทีมเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยครับ เอาละครับได้เตะฟรีคิกยิงดีๆมีโอกาสนะครับน้อง iPhone เอาละครับฟรีคิกครับ iPhone ติดกำแพงครับเอาและทำยังไงยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงยังไม่ยิงครับ ไปต่อครับเตะขึ้นมาครับตะวันส่งมากวี ไปต่อไปต่ออ้าวยังไงครับฟาวอ้าว ฟาวระยะใกล้นะครับของกอรี่นะครับ โอ้โห เอาแล้วครับฟาวระยะใกล้ๆแบบนี้ครับต้องติดตามเลยครับ ฟรีคิกครับ ฟรีคิกของ น้องกวี ยิงลูกนี้ติดกำแพงครับเอาแล้วครับยังได้เตะมุมต่อครับ ไปต่อครับเล่นสั้นๆครับอ้าวลุยต่อครับและยิงเข้าไปโอ้โห เรียบร้อย นี่ครับโอ้โหยิงเข้าไปเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอ้โห ยิงเข้าไปง่ายๆครับเป็นน้องซ็อกเกอร์นะครับหมายเลข11ครับของกอรี่ซีครับ2-0ครับ เอาละครับไปต่อครับเวลายังเหลือครับไปต่อครับ iPhone เปิดไปติดน้องภูมิ เอายังไงครับ เอาหลงไป โอ้ขณะที่ผู้เล่นยังบาดเจ็บอยู่นะครับ เอาละครับจะโอ้ยไปแท็กด้านหลังนะครับโอ้โหไปชนด้านหลังเลยครับชัดเจนนะครับ เอาละครับ เอา กรรมการเรียกเตือนฮะ นั่นครับใบเหลืองเลยครับน้องไอโฟนครับ โอ้เจ็บนะ เอาละครับ ฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งครับแต่รอบนี้เป็นน้องซ็อกเกอร์นะครับ น้องซ็อกเกอร์ เตะไปปาดบอลได้ครับเอาแต่ยังซ้ำได้อยู่ออก ได้เตะมุม โอ้โห เอาแล้วครับ นี่เป็นการแข่งขันในรุ่น อยู่เป็นการแข่งขันในรุ่น U12 นะครับโอ้โหออกหลังไปนะครับหมดเวลาสนามหนึ่งครับแปลว่า Glory SC ทีม A ก็เอาชนะ MAELAI FC ไป2-0นะครับ